ยได้ครึ่งทางหรือยัง ใกล้หรือยังเนาะใกล้จะถึงฝั่งหรือยังเนาะสู้ๆนะคะจ้าขอบคุณ ตั้งค่าละบอจ้า ตั้งค่าแล้วจ้า ตั้งค่าได้สองวันเอง ได้มาเปิดไลฟ์รับ อ่าเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ อืม ได้มาเปิดไลฟ์อ่า ต้อนรับเพื่อนๆอ่าให้ให้หนาวแท้ๆก็บ่หนาวแต่ว่าลมมาแหมลมอะลมแรงเออ ลมแรงมากก็เลยต้องได้ใส่เสื้อกัน ทักทายเป็นกำลังใจอยู่นะคะ พี่ทองใบบอกว่าสวัสดีจ้านะคะ พี่ทองใบสวัสดีอาจจะยึดอ่าเครื่องมือเราได้ แต่อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะทุกคนนั่นแหละ ก็ไลฟ์นิดไลฟ์หน่อยหรืออ่าบางทีบอกเขา บอกแบบบ่กักเลยนะ ไม่มีกักเลยอ่ะสักอย่างเดียวบ่มีว่าเออเดี๋ยว อ่า อาจารย์เฮ็ดแล้ว อ่า <laughs> พี่ทองใบบอกว่าสวัสดีจ้าเนาะค่ะเออ ก็มีแต่เราเนาะพี่ทองใบไม่ว่าจะไลฟ์ไหนไม่ว่าจะ อ่าอืม เดี๋ยวเด้อค่ะ จัดการลูกน้องกันนะ ที่จะเข้ามาเนี่ยคือแบบกำไรของเฮาเนาะค่ะเนาะเออกำไรของเราจริงๆนะคนที่เข้ามากับคนที่แบบ อ่ามาแบบอันเนี้ยเออ เนาะทุกคนพี่ทองใบ <laughs> นั่นเห็นบ่แม่ว่าแล้วโอมขอบคุณ อ่า คุณวนิดาเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่อ้อย ขอบคุณพี่ทองใบนะคะ ขอบคุณ อ่า คุณอัญชิมาลัยนะคะ ขอบคุณพี่พงษ์เนี่ยเอออยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยพัฒนาพัฒนาต่อเนื่องกันมา พัฒนาพัฒนาชีวิตให้ตัวเองแบบว่าไปเรื่อยๆอยู่ค่ะพี่พี่พี่อ้อย ตอนนี้ผ่าน stream หรือยังเอ่ยได้โฆษณาหรือยัง ได้โฆษณาเรียวหรือยังเอ่ยถอยลงไปแล้วล่ะถอยลงไปตั้งเยอะต้องเท่าใด เรามาพ้อผู้หนึ่งที่เพิ่นแบบ เหมือนกับจุดเทียนให้อะเว้าง่ายๆซะนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณกำลังใจดีๆทักทายกันได้เลยค่ะ อ่า ทักทายสอบถามได้นะคะว่าอ่าอยู่ที่ไหนจุดเทียนอะนำทางบ่แม่นแต่หนูผู้เดียวนะ ใครเข้าไปในอ่าห้องของเพิ่นเข้าไปในก็เห็นอยู่ตัวเนาะหนูน่ะเดี๋ยวก็ไล่ขายของอ่าตอนขายของเนี่ยแต่ว่าบ่ได้ไล่แบบขายอิหยังอิหยังนะแต่ว่าไปไล่อยู่ในแหล่งชุมชนก็ได้เฮาก็ได้นะคะ แม่บอกว่ามีแต่ลมไม่หนาวอ่ะอืมหรือว่าพี่ไม่ได้ออกไปข้างนอก พี่พงษ์กว่าหนูจะผ่านมาได้เนาะอืม กว่าจะผ่านได้ วันนี้นะคะ วันนี้เรามาพบเจอกันอยู่ที่วันพุธนะคะ ทุกคนวันพุธวันนี้อาการนีนูนูนี่นั่นซักก่อนไหมค่ะอืออ่าเอาต้องเฮ็ดอหย่างให้มันเรียบร้อยซะก่อนแต่ว่าวันเนี้ยเออก็พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วล่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเธอหลับแล้วใช่ไหมเธอจะได้ตื่นไปหาอ่าสวนผักเธอแต่เช้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมในวันนี้ค่ะ มานะคะ ทุกคนนั่นแหละคือประสบการณ์ที่ดีเลยนะคะ คือประสบการณ์ที่ดีเลยแหละค่ะเออขอให้ทุกๆท่านนะปังๆเนาะค่ะเนาะอันนี้นูนนูนนี่นั่นซะก่อนไหมค่ะอืออ่าเอาต้องเฮ็ดอหย่างให้มันเรียบร้อยซะก่อนแต่ว่าวันเนี้ยเออก็พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วสิ่งที่ดีมาก แต่ว่าไม่บอกอ่าบ่บอกคนบ่บอกผู้ใดคือเอาแต่เจ้าของไปผู้เดียวได้จังซี้อันนี้อันนี้คือบ่แม่นเนาะค่ะวันนี้เรามาพบมาเจอกันนะคะ ทุกๆคน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆสี่โมงเย็นเหรอคะคุณแม่ สี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นหรือว่าเมื่อตะกี้ <laughs> หนาวนะคะ ถ้าเราหนาวเราก็ อ่า ถ้าหนาวเราก็กินน้ำอุ่นๆนะคะ ทุกคนมาโดยตลอดนะว่า สักมือหนึ่งหนูจะทำให้ได้ หนูก็คิดแค่นี้แหละว่าสักวันหนึ่งเราต้องทำให้ได้เขาเห็นโฆษณาประมาณนั้นนะ อืม ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกทุกท่านเลยแหละ ที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณแอมบี้มากเลยนะ เดี๋ยวเขาเอานะคะ ถ้าเราหนาวเราก็ อ่า ถ้าหนาวเราก็กินน้ำอุ่นๆนะคะ ทุกคนถามว่าฮอดใดฮอดใดเนาะเออแต่ว่าพี่พงษ์ก็ส่งมาให้ดูแล้วล่ะเออก็ก็เห็นแล้วว่าโอ้ของพี่อยู่ซ้ำนี่นะอย่างประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณกำลังใจดีๆออนอยู่อะทุกคนเออแล้ววันนี้มาหนาวหนาวนะคะ ถ้าเราหนาวเราก็ อ่า ถ้าหนาวเราก็กินน้ำอุ่นๆนะคะ ทุกคน แล้ววันนี้มาหนาวเนาะทุกคนนั่นแหละก็เลยแบบว่าเออมันก็เลยปรับปรับ อืม การมองเห็นให้กับตัวเองนะคะ ให้ให้เฟซได้รับรู้ว่า อ่าเราอ่ะ เรายังเรายังมีอ่าดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีอ่าเพื่อนๆทั้งอ่าชาวเรียว ดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีอ่าเพื่อนๆทั้งอ่าชาวเรียว มาว่า <laughs> โทรมาว่ายังไงคะ โทรมาบอกว่าให้ให้ขึ้นไลฟ์หรือว่ายังไงกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาคอยอ่าแนะนำส่งเสริมนะคะอ่าช่วยช่วยแบบถดถอยไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่อ่ามาส่งกำลังใจก็ต้องลุกหนาวปานใดก็ต้องลุก อ่ะมีงานเฮ็ดปานใดเราก็ต้องฝืนไล่ซะก่อนฝืนไล่เฮ็ดให้ได้เฮ็ดให้ได้เฮ็ดให้ได้ในทุกที่แบบคนเยอะๆอะเออมันก็เฮ็ดให้ Facebook อะอ่าเหมือนกับอะไรล่ะก็บอกไม่ถูกอะเขาระบบเขาจับยังไงไม่รู้ยอดเลยชีวิตเนาะหนูบ่คิดบ่ฝันเลยว่าหนูจะหนูหนูจะเฮ็ดได้ แต่ว่า อ่าที่หนาวอยู่ข้างนอกนี่ล่ะแต่ก่อนบ่โดนดอกนี่นะเว้าคนเดียวก็อยู่ประมาณจักสิบกว่านาที <laughs> เว้าคนเดียวได้เนี่ยเออสิบกว่านาทีเนาะนั่นล่ะประมาณนั้นล่ะเอาเหรอ นครพนมร้อนใช่ไหมอุ้ยนี่นี่พี่ทองใบได้ยินเสียงลมป่ะนี่ นี่ได้ยินเสียงลมป่ะค่ะสี่โมงเย็นแหละคะคุณแม่ สี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นหรือว่าเมื่อตะกี้ <laughs> ท่านที่เข้ามา ยินดีต้อนรับนะคะหนึ่งท่านที่เข้ามาท่านแรกนะคะ ทุกคนอ่ะทักทายกันได้นะคะคะ เป็นกำลังใจเด้อค่ะ เด้อเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ ที่ เป็นกำลังใจให้ที่ดีๆเนาะค่ะ อากาศเริ่มหนาว ขอให้อ่าอบอุ่นร่างกายนะคะ ขอให้อบอุ่นร่างกายค่ะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมในวันนี้ค่ะ มันก็รวดเร็วไงทำให้เราอะปรับปรับตัวไม่ทัน ร่างกายก็อ่า เริ่มอ่อนแอ นั่นแหละค่ะเออเมื่อเมื่อปรับตัวไม่ทันถามว่าฮอดใดฮอดใดเนาะเออแต่ว่าพี่พงษ์ก็ส่งมาให้ดูแล้วล่ะเออก็ก็เห็นแล้วว่าโอ้ของพี่อยู่ส่ำนี้นะอหย่างประมาณนี้เข้ามาพบเจอกันนะคะ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับอ่าทุกๆท่านนะคะ ที่อ่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะคะ ค่ะ เป็นเพื่อนหนาวเนาะเพราะว่าบ้านเรายังไม่ยังไม่ค่อยปิดหมดเนาะก็โล่งอยู่อย่างนี้ไหมล้มกับเขาได้ นอกจากเขาจะเข้าห้อง อ่าจะเริ่มเข้าขั้นหนาวค่ะทุกคน อืม จะเริ่มเข้าขั้นหนาวนะคะ แต่ว่า อ่าเออถ้าสี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นน่ะหนูเชื่ออยู่นะ ร้อนอยู่อะทุกคนเออ แต่วันนี้มาหนาว อ่า ถ้าสี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นน่ะหนูหนูเชื่ออยู่นะแม่แต่ว่า ตอนนี้คงไม่ได้แล้วแหละเพราะว่า ยังหนูหนูเฮ็ด stream ได้หนูก็บืนเข้าไปใส่เลี้ยวเนาะค่ะเออเฮาก็จะได้อ่าครบทั้งสองนี่ตั้งใจเนาะอันนี้เนาะเออนางก็นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวอีหลีเด้หนูเป็นคนที่แบบ อ่า เพื่อนๆก็บ่ค่อยจะเข้ามาตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเพื่อนๆจะคอยแนะนำเรานะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามารับชมค่ะ ที่จะเข้ามาเนี่ยคือแบบกำไรของเฮาเนาะค่ะเนาะเออกำไรของเราจริงๆนะ คนที่เข้ามากับคนที่แบบ อ่ามาแบบอันเนี้ยเออ เนาะทุกคน ผ่านแล้วเราก็ต้องทำอ่าเพิ่มไปอีกเพิ่มไปอีกเพิ่มไปอีกโบเมนว่าผ่านแล้วเราจะอยู่ซื่อๆเด้แต่ว่าหนูหยุดอ่าหนูหยุด เนาะค่ะอืมนอนพักผ่อนให้เต็มที่ พรุ่งนี้เราก็